สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กสายควัน บี วาย ชัยโอมนะครับ ก็วันนี้ มาลุยนาสิบสองไร่นะครับ นี่ครับ มีคนมาไปไถนา
อะไร
ไม่รู้ ปลา
ปลาช่อนจิบ
นี่อ่านแค่นั้น นี่ฮะ สิบสองไร่แล้วสองอุ้มแล้วอ่ะฮะ ใส่ดวงไปแล้ว หอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับวันนี้
ไงหอมพวงเลยไง หอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับ
นี่ครับฝนก็ตกอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวรู้ยังไงเรา ดูจากน้ำดิ
ฝนตก โอ้โหลมมันพัดไม่เห็นนะ
ไปจะน้ำก็เข้าแล้ว เฮ้ยใช่น้ำวันนั้นเหรอ กล่องข้าว
เกับขับ
ของข้าวลุงนะนะครับ น้ำมันเข้าเราคล้ายแล้วลูก ตก
นี่ครับงานนี้สิบไร่ได้
สิบเกียน
สิบเกียน
ห้าสิบถัง
ห้าสิบถังครึ่งห้าสิบแปดถังครึ่ง นาใครแม่งดีอย่างวะ นานี้สิบสองไร่ก็น่าจะสักสิบสามเกียนครับ
โอ้โหจะถึงเราแค่สองอุ้มเองเนี่ย
แหมถึงอ่ะ ข่าวแน่น ปุ๋ยเขาดี <laughs> ปุ๋ยร้านไหนเนี่ย
ร้านวิรชัยการเกษตรครับ
ร้านไหนวีระไลละ ร้านอะไร
วิรชัยการเกษตร
วีระไลละ
เฮ้ย
<laughs> ร้านอะไร
อย่าติดเล่นดิวะ
วีระชัยการเกษตร
ได้
นะ
ใช่
หันหลังมาดิ ถ่ายเสื้อให้ดู <laughs> จำหน่ายปุ๋ยยาปุ๋ยยาเคมีเคมีเกษตรศูนย์แปดเก้า สี่สามแปดเก้าสี่สามสาม แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่สองสองสี่เก้าห้า
เบอร์แม่คอยอะ
ฮะ
เบอร์แม่คอยอะ
เผื่อแม่ปล่อยมัน
เบอร์แม่ก็ศูนย์เบอร์อีกอันนึงก็ศูนย์เก้าหนึ่งสามแปดห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
อะไรอ่ะ ศูนย์ก็หนึ่งทะลึ่งบ้องไง <laughs> เฮ้ย ศูนย์แปดเก้าอ่ะ
อ๋อศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าจะเดาตูด
อะไรของพี่เนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเป็นยิ่งไก่
ศูนย์แปดเจ็ด
ไก่ไก่
ศูนย์แปดเจ็ดเป็นเจ็ดไก่
เป็ดเป็ดไก่
มีหนูไหมเนี่ยมีหนูไหมเนี่ย
โอ้โห
เอ้า
นาน้ำยี่มีอะไร
ทำไมอ่ะหนูโอ้โหถ้าข้าวอร่อยมันก็กินเนี่ย ข้าวไม่อร่อยก็ไม่กินหรอก
เฮ้ย
อย่างนี้
เสียเส้น
อะไรไทยอะไรเนี่ย
เสียลมเสีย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 
ชื่อรถชื่ออะไรไทยอะไรเนี่ย
ฮะ
ไทยอะไรเนี่ย
ไทยเจริญการช่าง
เนี่ยไทยแลนด์
เฮ้ย อยู่กับพี่เอ้ยแล้วปวดหัว
ไทยเจริญการช่างเลยไง เอ้า ผมมาเทเลยไงเนี่ย
กี่นาทีละ
เขาทำอะไรเนี่ย อ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรยาก
อ้าวมาเทนะครับ ไม่เต็มอุ้มสาม
เหลือแค่สองอุ้ม ฝนก็หายตกแล้ว ฝนหายไวนะเนี่ย
ดูท้องฟ้านะครับดูท้องฟ้า
ทำทำไม
<laughs> เลิกกันยังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่ง ไทยเจริญการช่าง เห็นปะวะเนี่ย ไอ้หน่อยเดียวเอง
เกี่ยวอีกป่ะ เกี่ยวอยู่
นะ
เกี่ยว
ยังเกี่ยวอีกไง อันนู้นน่าจะโล่งเข้าไปไม่ได้ นี่ตรงนี้ครับน่าจะโล่งเข้าไปไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวก็ไปเกี่ยวต่อ ไปมาสัก
มาถ่ายอะไรถ่ายรถ
อุ้มหนึ่งได้ ถ่ายรถเนี่ย
เออ
รถอะไรรถดี
โอ้
อะไรรถอะไร สายรถ
เดี๋ยวเด้ ไปชน
โอ้โหอะไรแล้วถ่ายรถมาอะไรปลาชงปลาช่อนเฮ้ย
เออ
อย่ามายุ่ง
นี่คืออะไรวะ
นี่คลื่นอะไรวะน่ะคลื่นพลังจิตกันน่ะ นี่คลื่นพลังจิต มาเรื่องครับคลื่นพลังจิตว่ะ <laughs> เฮ้ยโทรศัพท์ร่วงเลย
ยา
เฮ้ย
โอ้ยข้าวไหม
ไม่โกย มึงไม่โกยเลย งานโดดลงไปอ่ะ อืม โดดไปดิ เออ <laughs> เด็กข้างไข่โกยข้าว เฮ้ยโกยข้าวดิ ดูครับเด็กข้างไข่โกยข้าว <laughs> เดี๋ยวทำเป็นโกยนะนะ นะ แน่ อย่า <laughs> เด็กข้างไข่โกยข้าวครับ <laughs> ปิดทำไมอ่ะ ไม่ปิดอะ ปิดแล้ว ไม่ปิดอะ ใครเขาปิดกัน <laughs> อ่าไปปิดเองอ่ะ
เอาดีปิดไปยัง
ปิดแล้ว
เปิดได้เลยนะนะ
ปิดแล้ว ปิดแล้วเนี่ย สองนาทีเองเนี่ย <laughs> เนี่ยเพิ่งถ่ายได้สองนาทีสิบเอ็ดวิ อ๋อลืมไปอันตั้งแต่ถ่ายมาลืมกดถ่ายดิ <laughs> เอ้ยมันใช้ไปโอ้โหไม่โกยข้าวโอ้ เด็กข้างไข่ไม่โกยข้าว
ไอ้บ้า เด็กข้างไอ้
ฉายาของเขาก็คือ น้องเน่า เน่า โอ้นกกระยางบินเต็มเลยว่ะเพื่อนมึงอะโอม เห็นน่ะ เพื่อนมึงบินเต็มเลยดูดิ บินพับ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 เลยอ่ะ เดี๋ยวบินที่ดับซ้ายไปแพบที่ดับขวาไปแพบเลยอ่ะ ดูดินะ
เพื่อนหนูไม่ใช่นกนะ
ดูดินะ
เห็นแล้ว
อม <laughs>
เดี๋ยวไปไปเนี่ย
นะ
เดี๋ยวไปกินก่อน
ไปไหนเล่า
มึงจะพาไปไหน
ไปพาพาไปไหน ฮะจะพาไปไหน
ไปเถอะ
ไปดิ ไปดิไป ถ่ายคลิปไปด้วยได้ไหม
ปิดยัง
ปิดแล้ว พาไปไหน พาไปไหนแล้ว
เอาบิดกัน
เอาเบ็ด เอาไปพี่
ไปไหมล่ะ
เอามาทำไม ไปไป
ปิดดิ
นี่นะครับเด็กสายควันบีวายใจโอมพาไปเอาเบ็ดกันนะครับ
ไม่ต้องเปิดเลยขี้เหลืองเนี่ย
แม่ง จะพาไปเอาเบ็ดกันนะครับ เอาอะไรเบ็ดอะเอาทำไมเบ็ดฮะ
ตกปลาดิ
ตกปลาดิไปมาเข็นข้าวเรามาทำอะไรเนี่ย ตกปลา อืม